วันนี้เรามาเริ่มต้นความสนุกกันเลยในกับ part หนึ่ง
ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม
นั่งขี้บนชักโครก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันขี้ทำไมไม่ถอดกางเกงในวะ อ่าช่างเถอะไปเล่นเลยวู้ อ้าวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น no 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 เล่นเลยโอเค เนี่ยยังแก้ปริศนาเนี่ยไม่ได้เลยเอาก่อนเอาก่อน ก็แต่แนะนำแต่ด่านแรก ให้ดูเลยอะ ไม่ได้เองนะเกมนี้ให้ ไอเนี่ยทำอะไรอะ อะไร ถุงอะไร ที่ทำหน้าอะไรของมึงเนี่ย อะไรคะทำอะไร อะไรจะอ้าว อะไร อ่า
สั่งเสียเมียฉันด้วย
เขาทำยังไงวะ เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าทำอย่างนี้อะไร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ตายในชุดตด
อะไรเนี่ย วันนี้แหละที่รักวันนี้เราจะได้เป็นผัวเป็นเมียกันสักที
ไม่อ่ะฉันไม่อยากเป็นเมียเธอ ฉันจะหัวเราะใส่หน้าเธอ นี่เลย
ฮะ อะไรอะ เป็นไรเป็นไรวะ
หยุดนะคะคุณจะเปลือยกายกันเหรอ เธอต่างหาก
แล้วลองแกะให้หมด เออฮะฮะจะปูอยู่จะปูอยู่ ฮะฮะโอเคโอเคเย้ผ่านแล้ว อะไรทำไมดีเนี่ย อ่าให้ตัวนี้กินก่อนอันนี้อันนี้กินให้ก่อน แล้วให้ตัวนี้กินก่อน
เพื่อความเท่าเทียมกันเราจะสลับกันกิน
ถ้าเราให้ตัวนี้กินไม่ได้เราก็ต้องให้ตัวนี้กินให้หมดเลยไง เออเอาเป็นไปได้ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้คนมนุษย์เลว อะไร ไอ้นี้ก็ดูโทรศัพท์ไอ้นั่นก็นอนเฉยไอ้นั่นก็เล่นเกมไอ้นี่ก็อ่านหนังสือโป๊อยู่ มีฉันคนเดียวเต้นหัวนมจุ้ย เปิดเพลงดีกว่าไปเลยยู ฮะ เป็นอะไรกันหมดเนี่ย ฮะ ลุกขึ้นมาเต้นอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว มันต้องมีอะไรในห้องที่กดได้เด้ ไม่ได้กดรับห้องก่อน มันมีอะไรที่กดได้เด้ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว อะไรใส่ให้ใส่ ไอ้นี่ใส่เหรอเปิดดิ
โย่อายาย่าย่าอายาย่าย่า
น่าเชื่อว่าจะชนะ เข้าไป ไปกันเลย ที่รักคะวันนี้เรามาเดทกันไม่ใช่เหรอคะไม่ได้มาเล่นโทรศัพท์
เธอน่าเบื่อเองนี่
ฉันอยู่นี่ค่ะ ฉันอยู่นี่ค่ะ ฉันอยู่นี่ค่ะอุ้ยฉันบินได้ด้วยนะคะ ฉันอยู่นี่ค่ะ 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 ฉันอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ อย่างนี้มันทำได้นานเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว นี่เลยเอาสตีนกินเลย ช่วยเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อยครับเมียผมตายแล้ว วันนี้เราจะมาดูการผสมพันธุ์ช้างกันนะคะ อันนี้ตดอันนี้ขี้ไปเลย จริงอะ แค่นี้ โอ้ วันนี้เราจะมาทดลองโดยการ สมาร์ทโฟน บานาน่า เราจะกดได้บ้างไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ที่ ผ่าน อ้าวเฮ้ย ต้องกดตามตู้ต้องมีอะไรที่กดได้เด้ เฮ้ย ทดลองดิ เออ
กับอนาถศาสตราจารย์
ผมไม่ได้อาบน้ำมาสิบปีแล้วอาบดูครั้งหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปดูสิไม่ได้อาบน้ำมาตัวเขียวเลย ลองดูดิอาบเลยได้เดิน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 อ้าว เป็นอะไรของมันเนี่ย อ้าวเฮ้ย ฮะ ว้าวออกมาคนละคนเลยนะเนี่ย วันนี้เราอยู่ใน The Voice Coin Man อ่าคนนี้ดิลอง ร้องเพลง ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรไปเนี่ย งั้นเราลองเอาไอ้บีบอยแรปโยนี่มาใส่ดิ นี่ มันก็ไม่ใช่อ่ะหรือว่าต้องใส่ให้หมดเลย อ่ามีอะไรน่าสงสัยไหมเนี่ยเอ้ยไอ้นี่มันไม่เหมือนเพื่อนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ก็ประมาณอ่า ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มห้านาที เฮ้ย บายบายฉันจะ เพื่อนเพื่อนมา เฮ้ยสังเกตดูตรงมือตรงนั้นดิ นิ้วมันทำอะไรอ่ะ นี่คืออะไร วันนี้เมียฉันฝากมาเลี้ยงลูก ลูกก็อ้าปากเฉยๆดูฟันฟันมีห้าเล่ม อะไรให้ลูกเฮ้ยเดี๋ยว หัวเราะทำบ้าอะไรวะ ผมรักพ่อนะ ผมน้ำหน้า หน้าหนาวต้องใส่แจ็คเก็ต
หยุดนี่คือการปล้นจับก้นแล้วถอดกางเกงใน
ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ไม่เลยไม่ชอบ โอ้โห งั้นทำอะไรได้บ้างเนี่ย นี่ไปก่อน
ตายซะเถอะไอ้ขวางโลก
วันนี้คือการโชว์กายกรรม นี่เป็นแค่การแสดง ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ถ้าลอกเลียนแบบอาจเป็นแบบนี้ได้ เฮ้ย อะไร ให้ไปนั่งบนหมวกกันน็อกเหรอ ไม่ใช่มั้ง หมวกกันน็อกที่สวยงาม ข้าพร้อมจะเอาก้นไปสัมผัสเจ้าแล้ว ณ บัดนี้ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไป นี่เราความสามารถลงไปขี้ที่ของเด็กเนี่ยนะ อะไรวะ มันใน เอ็ม วี เพลงนี้ทำลาย แล้วก็ทำลาย แล้วก็ทำลายอีกครั้งหนึ่ง ไม่แตก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดาวดวงนี้แปลกเพื่อนมาก อืม ดูหน้า ดูหน้ามันตกใจ ฟันนี่เหยินออกมาเชียว ตายเหล่มาก
ผมขอแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นครับ ได้เลยครับ จัดให้อย่างนี้แหละ ปิดเลย
อ้าว สามารถทำอะไรกับไอ้คนนี้ได้บ้างเนี่ย อ่ะ ก็เหมือนเดิม อ่านะ ผมขอเบอร์เกอร์ แล้วก็น้ำเฮอร์เลอร์ แล้วก็ขี้หนึ่งก้อน แล้วเอาเดียวนี้เลยครับ โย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  อ้าว ตาย อ๋อ ก็ผ่าน โอเค
ไม่ต้องซื้อแม่งละ
ฉันไม่มั่นใจในตัวเอง เพื่อนฉันบอกว่า ฉันขี้เหร่เกินไป แต่งหน้าดีกว่า ฉันก็สวยดีนะ อ้าว อะไรเนี่ย
ถ้าสวยได้ขี้เหร่ไปเลย
อ้าว ไม่ถูกใจอีก ทำยังไงดีเนี่ย
สวยแล้วก็ ปังปังไปเลย ไม่ ดูเหมือนคนปกติดี
มันก็สวยเหมือนกันนะ นี่ baby baby อ่า baby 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 อ่า อะไร คืออะไร ฮะ ไม่ใช่สาม อะไรมันกดได้ เฮ้ย กดได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย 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 ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆนะ จะมาลงให้ดูที่สำคัญเลย กดปุ่มติดตามและกด Subscribe ให้ด้วย จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจาก NOEY kiss ming อีกนะ ก็บอกกันด้วยนะ ถ้าคุณชอบ คุณอย่าลืมกดไลค์ด้วยให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็อาจจะพูดเยอะไปหน่อยสำหรับวันนี้ bye bye จุ๊บจุ๊บ